ความสนิทของสองคนนี้มันยังไง
ดีกว่า
กลางๆ
กลางๆใช่อ่ะคืออะไรวะ
ใครก็ได้ ใครก็ได้
ถึงขั้นว่าพ่อขอเป็นลูกบุญธรรมแล้ว
พ่อเออ พ่อส่งของมุกไปลูกบุญธรรม
ใช่ ป้าส่งขนุนมากายได้ขนุนหรือยังหึไม่เห็นมีอะไรส่งมาเลย อ๋อป้าส่งไปให้มุกป้าส่งไปให้มุก เดี๋ยวรอน้องมุกหันมาให้แล้วกันให้น้องมุกก่อนนะ
สนิทกันขนาดนี้เคยมีมุมที่ทะเลาะกันไหม
อืม ไม่ทะเลาะยิบย่อย แต่ทะเลาะใหญ่ ไม่คุยกับพี่กายแบบเป็นปีอะ
สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับช่อง Guy Siva ต้องบอกเลยว่าตอนถ่ายทำอยู่นี้นะคือวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะฮะที่ทุกคนเนี่ยต้องพาสาวไปเดทกัน ส่วนผมก็มีเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าทุกความรักของเขานะครับ ผ่านมือผมมาหมดแล้ว จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากน้องสาวของผมเอง มุกวลน
เย้
ี
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนึงเปิดว่าอะไรนะทุกความรักอะไรนะ
น่ารักแบบใสๆฮะ ทุกความรักผ่านมือพี่หมดแล้ว
เพราะว่าพี่ชอบแฟนหนูไง
ใช่เขาหล่อดีอะไรวะ
พี่เว้ยหิวข้าว วันนี้มาทำอะไร
อ๋อ
พามาทำอะไร
วันนี้จะพาน้องตุ๊กมา
น้องตุ๊กว่ะ
น้องตุ๊กใช่
แต่เขาเรียกมุกว่าน้องตุ๊กนะทุกคน
ใช่ ไม่รู้คุยกันยังไงว่าแบบ
เรียกว่าไข่มุกแล้วมันสวยไป
ไข่มุกใช่ มันไม่ใช่ตุ๊ก ตุ๊กต้องแบบเอ้ยตัวกินอย่างเงี้ย เหตุผลที่วันนี้นัดวันวาเลนไทน์
เกลียดมาก นัดมันวาเลนไทน์มาบอกว่า
งั้น
ว่างไหมมุกดันว่างเนี่ยมันเกลียดตรงนี้ตกลงมาทำอะไรเดี๋ยว
อ่า อ่า วันนี้นะพาน้องมากินอาหารอร่อยอร่อยใส่เราก็ต้องเป็นแบบอะไร
โอเค ก็ต้องอาหารคลีน
ไม่ใช่
อะ
เอาให้ตอบอีกรอบ มันก็คือ
บุฟเฟ่
เฮ้ยมาอยู่ที่เดอะสตรีทและร้านที่เราจะมานั่นก็คือร้านของพี่เตชิน
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่รุ่นพี่ของเรา
ใช่ ชื่อว่าร้านเนตะ Fish and Meat อ่ามีทั้งปลา
Fish and Meat ค่ะ
มีทั้งเนื้อ แล้วมีของหวานด้วยไม่รู้ว่าแบบของหวานมีอะไรบ้างแบมไม่เป็นไร
ใช่
กินข้าวสลับหวานได้ กินข้าวสลับหวานได้หนึ่งที
ไปกินข้าวหิว
ไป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 ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในร้านแล้วนะครับ
ไป
ซึ่งคนที่เลือกเมนูให้เราเนี่ยก็คือเจ้าของร้านเลยนะพี่เตชินฮะ
เฮ้ย
เนี่ยพี่เตชิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราโคตรมีเกียรติในเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ใช่
เออคือแบบ
ไม่ได้น้องมาต้องดูแลสิครับเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวส่งออเดอร์เลยนะ
โอเคโอเคขอบคุณ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเข้าคำถามกันดีกว่า
ความสนิทของสองคนนี้มันยังไง
กลางๆ
กลางกลางๆ
ใครก็ได้ ใครก็ได้
ใครอ่ะคืออะไรวะ กลางกลางๆใครก็ได้
สนิท สนิทสนิทดี
สนิท
แทบจะครอบครัวแล้วแหละ
อ่าใช่ เราเริ่มสนิทกันตอนไหนดีกว่า
ย้อนกลับไปโคตรนาน อะ
Kiss the Series ครับเรื่องแรก
คิด The Series นี่คือเจ็ด
เจ็ดใช่เจ็ดปีหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปี
เมฆกับกายคุยกับใครมากกว่า
มุกว่าเหมือนได้คุยกับพี่กายมากกว่า พี่ชายหนู หนูไม่ค่อยเห็นหนูเห็นเหมือนเห็นเงาอ่ะเหมือนมีผีอยู่ในบ้านแบบ
เฮ้ย นั่นพี่ชายเรานะ
เห็นหลังไวๆ
นั่นพี่เอง ถ้าสมมติเราไปกินข้าวกันสามคนอย่างเงี้ยสิ่งที่มุกอยากทำกับเมฆจะมาอยู่ที่ผมหมด
พี่กาย
เจ้าเมฆก็เดินเล่นโทรศัพท์เงี้ย
เพราะว่า พี่เมฆอ่ะเป็นคนที่แบบแล้วแต่วัน คือบางวันเขาก็จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะขนาดเดินข้ามถนนน่ะ
ใช่ใช่
พี่เมฆก็ยังเล่นเกมอยู่ พี่กายก็ต้องจูงอ่ะไปสองพี่น้อง
สนิทถึงขั้นว่าพ่อขอเป็นลูกบุญธรรมแล้ว
พ่อเออ พ่อบอกขอมุกเป็นลูกบุญธรรมพ่อบอกถ้าแต่งงานเมื่อไหร่บอกพ่อสินสอดเท่าไหร่ว่ามาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอ
เออเขาบอกว่าจะช่วยดูแลมุกทุกอย่าง เขาว่างั้น
คือมีครั้งหนึ่งป้าส่งขนุนมาโทรมาหากายบอกว่ากายได้ขนุนหรือยังหึไม่เห็นมีอะไรส่งมาเลย อ๋อป้าส่งไปให้มุกป้าส่งไปให้มุก เดี๋ยวรอน้องมุกหันมาให้แล้วกันให้น้องมุกก่อนนะ
แต่ว่าเห็นในแชทว่าคือป้าบอกว่าถ้าเหลือๆก็มาฝากพี่กายด้วยนะถ้าเหลือ
ตาเรือเนาะ
เออ
ไม่ต้องพูด
เอา
สนิทกันขนาดนี้เคยมีคนมาจิ้นไหม
ก็มีมีแบบว่ามุกกายกายมุก แต่ต้องบอกไว้เลยว่า มันไม่ได้จริงๆ
เรือล่มจ้ะ
อืม
เรือมันไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเรือมันเป็นแบบแบบแบบพี่น้องแบบมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ น้องผมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องความรักเนี่ยจริงจังนะ จริงจังหนักด้วย แล้วบางทีเราไม่สามารถแบบเบรกเบรกได้ว่า
เออ เบรกไม่สามารถเบรกได้คือไอจิตใจพี่ชายเราอะก็อยากจะเตือนว่าเออ
เออ แต่
มันไม่ดีหรอกนะ คนนี้ยังไงคนนั้นยังไง
เออ แต่เราก็แบบโอเค ให้น้องศึกษาไปอ่านดูกันไป แล้วก็ดูอยู่ห่าง
สิ่งที่ต้องทำทุกครั้งที่มีแฟนคือ
ก็จะพามากินข้าวกับพี่กาย
เออ
บางทีไม่ให้แฟนหรอกบางทีแบบเขาจีบจีบเราอยู่อ่ะ
ๆคุยคุย
เราก็พามากินข้าวกับพี่กายแหละฮะ
คำถามคือ เอามาเจอพี่ทำไม เอามาทำไม
ยังไงมุกก็ต้องเจอพี่ เพราะฉะนั้นไม่ว่ามีใครในชีวิตมุกก็ต้องเจอพี่
ยังไง คือหันมาแล้วไงแหมเจอตอนที่แบบเอ้ยตัดสินใจคบแล้วหน่อยก็ได้ด้วยนั่น
ไม่คือมุกก็เป็นคนแบบนี้แบบว่า ถ้าแบบบางทีอะยังไม่มีอะไรเป็นเพื่อนเพื่อนกันอะก็ต้องอยู่กับเพื่อนเราก่อนแบบ ก็ต้องให้รู้จะมีคนคนที่เขาไม่ชอบพี่กายอยู่นะมีนะ
อ่า เออมันยังไงเรื่องราว
มีมีมี
ไม่ใช่เขาไม่ได้ไม่ชอบพี่กายหรอกเขาเขาแค่แบบว่า
มันยังไง
เขาหึงอ่ะ
คนนี้อะไรยังไงปะวะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ และมุกเนี่ยน้องสาวผมเนี่ย เป็นคนที่ skinship
เป็นคนชอบไปกินทิปอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ตอนนั้นเราจะลากัน ก็จะมีแบบ
อ๋อเออเออเออ
<laughs> เราจะลากันตุ๊กไปแล้วนะ เอ้ bye bye พี่กายหยุดวันนี้เขาอยู่ตรงนี้
แค่นี้แค่นี้
เขาอยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหลัง
คือถ้าเราจะมีใครเราต้องมีคนที่เขาเข้าใจว่าเรากับพี่ชายเราเป็นแบบนี้
อืม
โอ้แล้วปกติสองคนนี้เป็นคนข้างรักไหม
ใช่
คือมุกเป็นคนแบบจริงจังเนาะไม่เผื่อใจสักเท่าไหร่
เมื่อก่อนนะต้องบอกว่ามันก็เคยมีความรักแหละ แล้วพอมันผ่านมาแบบถึงจุดที่แบบเราเราโสดมาห้าปีอะช่วงห้าปีเนี่ยมันทำให้เรารู้อะไรเยอะ กลายเป็นว่าความรักมันมันเหมือนความสัมพันธ์แบบเพื่อน ทุกคนที่เข้ามาจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนหมด
เรามุกรู้เรื่องราวความรักของพี่กายบ้างไหม
ไม่แฟร์เท่าไหร่พี่กายเป็นคนในวงการอะไม่แบบไม่จริงใจอะของพี่กายมันไม่ค่อยอัปเดตอะค่ะมันไม่ค่อยคืบหน้าหนูขี้เกียจถามแล้วถามเสียเวลาหนูเล่าเรื่องของหนูดีกว่า มันว่ะ
แล้วพี่กายอยาก บทบาทแบบศิลานี เออ ที่ปรึกษาเรื่องหัวใจมันยังไงบ้าง
มุกจะเป็นแบบตอนท้ายๆ ตอนที่มุกเสียใจไปแล้วอ่ะ มุกถึงได้แบบพี่กาย แต่แค่แค่ต้องการคนที่จะร้องไห้ใส่เท่านั้นอะ
เพราะอะไร เพราะตอนที่มีก็คือหายไปเลย
ตอนที่มีไม่ฟัง
หายไปเลย
ก็แบบมุกกำลังร้องไห้เสียใจเลย เราไม่รู้โทรหาใคร โทรหาพี่ชายสุดที่รักของเราดีกว่า
เออ
พี่กายร้องอย่างนี้เลย เดินอยู่ในห้างนะ ตอนนั้นก็รักนะเป็ดโง่แล้ว เดินร้องไห้ คนก็มองก็ไม่ได้สนใจเรามัวแต่ร้องไห้
เราก็รับสาย ปุ๊บเฮ้ยมุกเป็นไรทำไมร้องไห้อยู่ที่ไหนเนี่ย
มัวอยู่เอสนาด
เยอะไปนานแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาเออ วางปุ๊บ
รอแป๊บหนึ่งวางปุ๊บเราเปิดแมปปุ๊บเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไกลตอนนั้นยิ่งแบบไม่ไม่รู้ทางกรุงเทพด้วยโทรไปใหม่หยุดร้องไห้แล้วกลับบ้านไป บ้านอยู่ใกล้ๆตรงนั้นอ่ะไปกลับไปก่อน
แล้ว แล้วมุกก็ อ่าอะไรอ่ะพี่กาย คนคนเขาร้องไห้อยู่กลัวมาก
เออ เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงหนมข้างหน้าสยาม
เอา โอเค กลับบ้านเลย
เออ หลังจากนั้นก็กลับบ้าน
จนทุกวันนี้ได้เลี้ยงหนมยัง
ยัง
ยัง
บางทีมีเรื่องอะไรที่มันแบบไม่สบายใจหรือว่าเรื่องอะไรที่มันส่วนตัว เราก็ไว้ใจพี่กายมาก แล้วพี่กายก็เป็นคนที่แบบไว้ใจเชื่อใจได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้แบบปรึกษาในเวอร์ชั่นที่ถามเสมอไปนะแค่แบบพี่กายอยู่ไหนทำอะไรขอไปนั่งอยู่ด้วยแล้วก็แบบ เออ สบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไร
ใครอะเอาแล้ว เอาแล้ว
ของใครของพี่กายแน่เลย
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยใครสั่งมาให้อ่ะ
ใครสั่งมาให้
ดูหน่อยสิ
เขาไม่บอกใช่ไหม
เขาไม่บอกเหรอ
นี่พี่แม็กเหรอ
ใช่แล้ว
หนูไม่ได้เจอเขาเพราะว่าเขาอะทำงาน แล้วพี่ก็ชวนมาหนูก็เบื่อพี่มาก ชวนมาวันวาเลนไทน์ก็เศร้า
แม่ ตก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 เรานัดกันจะไปร้านพิกเลตอยู่เลยค่ะ
อะ
ไม่มีใครทั้งนั้นอ่ะ เราไปกันสองคนค่ะ
ขอบคุณพี่แม็กค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอ เพราะว่าพี่ทำงาน แต่ว่าหนูอยู่กับพี่กายพี่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าพี่กายเลี้ยงข้าวหนู
ความสบายใจของเรามีแค่การที่กินข้าว
แค่เนี้ยสบายใจแล้วอ่ะอ่ะฝากฝาก
อ่าฝากไป
ฝากก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้มุก มุกก็เลยบอกว่านี่ไปถามน้องๆใน GMMTV มาว่าเออใครมีเรื่องอะไรไหมมาปรึกษาพี่กายได้อย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยเรามาดูคำถามดีกว่านั่นใคร
ความรักในอุดมคติของพี่กายเป็นยังไงครับ
เปิด
แล้วก็
ความรักในอุดมคติ
สเปคของพี่กายเป็นแบบไหนครับ
ความรักในอุดมคติของกายนะครับ ก็คือต้องเข้าใจขอให้เข้าใจทุกอย่างมันก็โอเคไปหมดอะ
เราอยากทำอะไรเขาก็เข้าใจนู่นนี่ทำอะไรทุกอย่างก็เข้าใจไปหมด
ส่วนสเปคเนี่ย เรื่องเชฟอะไรนี่ตัดไปได้เลยนะฮะ
เขาเป็นคนที่มองคนที่จิตใจก่อนอย่างแรก
ขอแค่ดูปุ๊บแล้วก็แบบเฮ้ย คนนี้มีเสน่ห์ว่ะนีโอ
สมมุติว่าผมนะครับมีแฟนคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าแฟนคนนั้นนอกใจผมนะครับ
นอกใจผมด้วย
แต่พอวันวาเลนไทน์เนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ย ผมต้องให้อะไรสักอย่างกับแฟนเพื่อเป็นของขวัญ ผมจะถามพี่กายว่า ผมควรจะให้อะไร
คือน้องเนี่ย แฟนเขามีคนอื่น คือนอนเลนไทน์แล้วอยากซื้อของขวัญให้เขาอีก แล้วก็ให้เลือกระหว่างข้อหนึ่งดอกไม้ อย่างที่สองคือ ให้เธอได้กับเขา
แป๊บนึงกูอยากถามดีโอว่า
คือ
มึงเสียใจจริงหรือเปล่า
คือจริงๆมันมีมีนะ มีคนที่แบบรู้ว่าเขาอะมีคนอื่นแต่ก็รักอะแล้วก็ให้ของยังให้ของอยู่นะ อันนี้ก็แล้วแต่น้องแหละ แต่ถ้าเป็นพี่นะ ให้ทั้งสองอย่างเลย ให้ของปุ๊บแล้วก็ให้เธอได้กับเขาไปด้วยเลย ถ้าเป็นเราอะ
แต่ถ้าให้แนะนำก็คิดว่าควรจะเคลียร์หน่อยเนาะ
อ่า เฮ้ย มิกซิล
เกิดพี่กายจะมีความรักเนี่ยแล้วก็ไม่อยากจะรู้ว่าความรักในครั้งเนี้ยอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้มันเกิด
ถ้าเกิด
แล้วอะไรจะทำให้ความรักในครั้งนี้ของพี่กายเนี่ยอยู่กันไปนานๆอยู่กันไปยืดๆ
อ่าองค์ประกอบที่ทำให้มันเกิดความรัก กับองค์ประกอบที่ทำให้เราอยู่กันไปนานๆ องค์ประกอบที่ทำให้เกิดความรักของพี่ first impression นั่นคือสิ่งที่แบบ
องค์ประกอบคือมีหลายอย่าง
เออจริงๆมันมีมีมันมีหลายอย่างแหละ แต่ส่วนใหญ่อะที่มันเกิดขึ้นอะคือ
ใช่
first impression แล้วเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ดูมีเสน่ห์จังเลย องค์ประกอบที่สองเนี่ยคือความเข้าใจ
เออ
เข้าใจกันเนี่ย มันจะสามารถแบบอยู่กันไปเรื่อยๆยาวๆได้ประมาณนั้น
เออการเข้าใจกันนี่ทำให้อยู่ด้วยกันได้ยาว แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบ
ใช่
มันน่ารัก มันแน่นแฟ้นขึ้นเออ
ใช่มันน่ารัก มันเราสองคนที่เข้าใจกันไหม
มุกกับพี่อ่ะไม่ไม่เคย
อ่าไม่ไม่เคย
เทปแค่เทปเนี้ยไม่เข้าใจกันแล้วไทซี
เทปเนี่ย
พี่กาย
จ้ะ
ใส่ฟิลเตอร์ทำไมอ่ะ
คือเสียเป็นคนที่แบบว่า
จะดูไม่ออกว่าเขาอะจะจีบเราไหมหรือแบบเขาชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบเออชอบมารู้ทีหลังแต่ว่าเอ้าเขาเคยชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเออทำไงอ่ะ
อ๋อ น้องเขาดูไม่ออกว่าใครมาชอบเขา
ดูไม่ออกว่าใครมาชอบเขา เอาเอาจากประสบการณ์นะจริงๆอ่ะเราไม่สามารถบอกได้เหมือนกัน
เอาจริง
เพราะบางคนบาง
เออมันต้องมันต้องมันต้องเซนส์เนอะ
มันมีทั้งแบบตามส่องคุยบ้างนิดหน่อยๆก็ชอบแล้วก็มี หรือบางคนคุยตลอดไม่ชอบก็มี เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้นอกจากเขาบอกเอง
มุกคิดว่าต้อง sense เองเหมือนกันไซซี แต่ว่าถ้าเป็นมุกอะมุกจะชอบคนที่ชัดเจนว่าเขาชอบเรา
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยเราสวนก่อนเลย ชอบเราปะเนี่ย ถ้าเธอไม่ชอบเราเราชอบเธอนะเอ้ยได้ปะ
แหมเอาไปใช้จริงๆบ้างเถอะ
ไม่เคยใช่จ้ะ
เออ
อันนี้เป็นคำถามอันนี้เป็นคำมาจากแฟนเฮนี
อีแจนด้วยเหรอ
อืม
่
ถ้าสมมติเรามีแฟน แล้วเรามารู้ว่าแฟนเรายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่จะทำยังไงคะ
ให้มีแฟนก่อนแจน ยังไม่มีเลยทั้งชีวิตนี้ คือมึงไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ถามเผื่อถามเผื่อ
แต่เพื่อ
เผื่อว่าวันหนึ่งมีแฟนปุ๊บจะได้ไม่ต้องมาถามพี่ต่อ
เพื่อไปถึง เออ มันเป็นคน plan ดี
ถ้าเขามาแบรนด์อย่างนี้ใช่ป่ะที่ยังคิดถึงแฟนเก่าเนี่ย เพราะว่ามันเกิดการเปรียบเทียบเรื่องเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้เหมือนกัน นอกจากไปคุยกันแบบคุยให้เข้าใจอ่ะ
อืม
ก็ไป
แล้วแต่คนอ่ะอืม
อืม ถ้าจัดจัดการที่ตัวเราเองก็คือ อ่ะคิดถึงคิดไป คนปัจจุบันคือฉัน
อืมอืมอืมรักตัวเองให้มาก
คุณอยู่กับฉันไป
ๆ คือถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันบั่นทอน มันแบบเสียกำลังใจอะเราก็ไม่ต้องอยู่ เราก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเรา happy ค่ะ
โย สวัสดีกาย ศิวกร
ชีวิตคู่เนี่ยแค่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหมมันจะต้องประกอบด้วยอย่างอื่นอีกหลายอย่าง ถ้านอกเหนือจากความรู้สึกว่ารักแล้วนะ มีอะไรอื่นอีกบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตคู่ ขอสามข้อแล้วกัน
คุณบอกว่าปัจจัยนอกจากความรักแล้วสามข้อที่ทำให้แบบความสัมพันธ์มันอยู่ยืนยาวเนี่ยคืออะไรหนึ่งความพร้อม ความพร้อมของทั้งคู่
อืม
ว่าคุณพร้อมแค่ไหน
คุณพร้อมจะมีครอบครัว คุณพร้อมจะมีความรัก คุณพร้อมจะมีลูกแล้ว คุณพร้อมที่จะส่งเสียลูกเรียน คุณต้องพร้อมทุกอย่าง
เป็นความพร้อมแบบความมั่นคงในตัวเองด้วยนะพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว
อืมความมั่นคงถูก อืม อย่างที่สองคือความเข้าใจคือทั้งสองฝั่งต้องต้องเข้าใจกัน และเรื่องสุดท้ายคนรอบข้าง ถ้าเรื่องคนรอบข้างเนี่ยดี ปัญหาแรกๆคือตัดขาดไม่ได้เลย
ถ้าแม่กับพี่ชายหนูไม่ชอบอะคือหนูรู้เลยว่าไปด้วยกันยาก
เราเกิดมาแบบกับพ่อแม่กับพี่ชายเราอย่างเงี้ย
เข้ากันไม่ได้อะเราก็เหมือนเสียกำลังใจไปแล้วนิดนึงนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค ประมาณนี้สำหรับเรื่องซีเรียสในวันนี้พอก่อน
ประมาณนี้ประมาณ ใช่
พอก่อนเอามาเรื่อง
ตอนนี้เครียดแล้ว
ตอนนี้เครียดมาก
ของเรากลับมาเรื่องของเรา
กลับมาที่เรื่องของเราค่ะ
กลับมาที่เรื่องของเรา
เออสนิทกันขนาดนี้เคยมีมุมที่ทะเลาะกันไหม
อืมไม่ทะเลาะยิบย่อย แต่ทะเลาะใหญ่ แต่ไม่เคยมีใครรู้
ไม่เคยมีใครรู้
อุ้ยที่นี่ที่แรก คือมุกอ่ะเคยแบบเข้าใจผิดพี่กายแบบหนักมากๆ ไม่คุยกับพี่กายแบบเป็นปีอ่ะ หลังจากคิดแต่ซีรีส์อ่ะ มุกก็ไปได้ยินว่าแบบเฮ้ยพี่กายแบบพูดถึงมุกแบบนี้ อันนี้มุกได้ยินอย่างนี้นะ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะพอมาได้เคลียร์ทีหลัง คือไม่ใช่เข้าใจพี่กายผิดว่าพี่กายพูดแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นอีกคำพูดหนึ่งที่ความหมายมันไปได้สองทางอ่ะ แล้วเราก็อารมณ์ตอนนั้นเราเด็กด้วย อันเนี้ยก็ต้องแบบขอโทษพี่กายขอโทษไปแล้วแหละตั้งแต่ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ที่กลับมาคุยกันใหม่ ก็กลับมาคุยกันได้แต่ว่าพอยิ่งกลับมาคุยก็ยิ่งสนิทสนิทกับตอนโน้นยืดเลยอะหล่อเลย
ยืด ยืดก่อน
มีออร่าเปล่งประกายขึ้นมาเลยหล่อ
ตอนนั้นก็คือโอเค
นอยอะ
ไม่คุยใช่ไหมได้ไม่เป็นไร รอความจริงแล้วกัน
เออ
สุดท้ายความจริงมัน
เดี๋ยวเวลามันก็จะพาให้เราแบบว่า
รู้อยู่แล้วอะ
เออ เข้าใจว่าคนนั้นเป็นยังไงจริง
ค่ะ
ๆ แล้วใครเป็นยังไง
ถ้าวันหนึ่งเขามีแฟนเราห่วง
เชิญค่ะเชิญค่ะ ถ้าพี่กายมีแฟนนะพี่กายเป็นแฟนที่ดีมากนะคะทุกคนปากร้ายใจดีอ่ะ คือเป็นคนแบบว่าเฮ้ยเงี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 ้ยแต่จริงๆอ่ะแคร์บางทีกลับบ้านไปก็เฮ้ยวันนี้พี่ถ่ายโอเคไหมแบบ vlog มุกอ่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้เหมือน
วันนี้พี่พูดอะไรทำร้ายจิตใจหรือเปล่า
เหมือนอย่างเงี้ย พอเราพูดกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเอ้ยพี่กายแป๊บนึงเราก็จะคิดแล้วเล็ก ๆว่าแบบ
คิดแล้ว น้องไม่น้องรำคาญหรือเปล่า
น้องแม่ง รำคาญแน่เลยอ่ะอืมแล้วก็กลับไปกลับไปที่บ้านสักพักนึงแล้วก็ไลน์ไปละว่าเอ้ยพี่ขอโทษนะ
พี่กายคิดมากเลย วันนี้ถ้าผิดอะไรขอโทษนะ
ขอโทษขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจพูดพี่พูดอย่างนี้
บางทีนิดนึงเขาแบบ
นิดนึงอ่ะแบบแค่ขัดนิดนึงอ่ะ
เขาแบบน้อยละใจเขาเท่านี้ทุกคนใจพี่กายอยู่แค่นี้ อ่า ก็เนื่องในวาระวาเลนไทน์
วาเลนไทน์นี้
มุกก็อยากจะเรียกว่าเป็นการ tie-in ก็คือ Guy Sivakorn
อะไรไทยแลนด์
ยังโสดอยู่
อ๋อ
เข้าได้นะคะ พี่ชายโสดและดีมาก คือใครก็ได้ที่เข้ามา มุกไม่ว่าอะไรเลย แต่อย่ากีดกันมุกจากพี่กาย อย่าทำให้พวกเราทะเลาะกันแค่นั้นพอทุกทุกคนจะผ่านหมด เพราะว่ามุกอยากให้พี่กายมีแฟนค่ะ
เออ เหรอคะ
ค่ะ
วันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ก็อยากให้น้องมุกนะครับ มีความรักที่ดี
เออ
แล้วก็รักน้องให้มาก ๆ นะครับสำหรับใครที่เข้ามา
เออ เออ
ก็รักน้องให้มาก ๆ อย่ากีดกันผมกับน้องแล้วกันนะฮะ
<laughs> แค่นั้นแหละที่ต้องการ
เพราะว่าตอนนี้เราใช้ว่าครอบครัวก็ได้อะพ่อผมก็ถ้าสมมติมุกไปที่บ้าน
ใช่
ผมไปพร้อมกับมุก ผมคือคนนอกนะฮะ มุกคือคนภายในบ้านนะครับ ก็ฝากน้องด้วยแล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องมุกมาก ๆ นะครับ แล้วอ่ะฝากผลงานหน่อย
คู่แท้แม่ไม่ love ค่ะ เล่นกับลุกอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ขอฝากธุรกิจเอาไว้ด้วย
ธุรกิจอะไร
ตอนนี้ค่ะมีสตูดิโอบ้านน้องสตูดิโอค่ะ สามารถมาถ่าย vlog หรือว่าจะเป็นอัมภาพนิ่ง
ไกลไปปะ
<laughs> อยู่แถววัชราพลค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เป็นบ้านแบบเตรียมไว้ให้ถ่ายละครด้วย
อืมโอเคครับ วันนี้นอกจากจะขอบคุณน้องมุกแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณร้านเนตะ Fish and Meat ด้วยนะครับ ร้านของพี่เตชินนะครับ สามารถมาลองได้มีทั้งชาบู มีทั้งปลาแล้วก็มีทั้งเนื้อเลยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้เยอะแยะมากมายอร่อยมากทุกอย่าง
ก็มาลองกันได้นะครับ วันนี้ลาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายเออจ้า